สวัสดีครับ หัสเลี้ยงงัว สวัสดีครับ หัสเลี้ยงงัวเมื่อมื้อนี้นะครับ ว่าจะพาพี่น้องนะครับ มาพูดคุยเกี่ยวกับความสำเร็จที่หัสเลี้ยงงัวได้ประสบความสำเร็จแล้วในช่วงปีนี้นะครับ คืออิหยังนะครับ คือ การเลี้ยงงัวนะครับเราต้องมีความสำเร็จก็คือ เราต้องเลี้ยงงัวท้อง นะครับ นี่คือความสำเร็จของหัสเลี้ยงงัวหัสเลี้ยงงัวบอกว่า เราต้องเลี้ยงงัวท้องนะครับ คันเราบ่เลี้ยงงัวท้อง ก็ถือว่าเราเลี้ยงฟรีในตัวนั้น ถ้าเราเลี้ยงหลายๆเราก็ต้องให้งัวมันท้องเกือบเบิดนะครับ ตอนนี้ความสำเร็จของหัสเลี้ยงงัวนะครับ ได้ ห้าสิบเปอร์เซ็นต์ แล้วนะครับ ก็คือท้องแยกตัวแล้วก็คือท้องห้าตัวแล้วนะครับ ท้อง ร้อยเปอร์เซ็นต์ นะครับ ตรวจท้องแล้วเรียบร้อยนะครับ นะครับ คือท้อง ห้าสิบเปอร์เซ็นต์ อีก ห้าสิบเปอร์เซ็นต์ ก็คือ ยังบ่ทันได้กลับสัตว์นะครับ ก็มีแม่ใหม่แน่ มีแม่แม่สาวนะครับ แล้วก็แม่ แล้วก็แม่ แม่ลูกอ่อนนะครับ เขากำลังเลี้ยงลูกให้นมอยู่นะครับ แล้วก็ งัวเอาเขามาใหม่นะครับ งัวเอาเขามาใหม่นี่เป็นงัวผอมอยู่นะครับ หัดเลี้ยงงัวก็ต้องมา ฉีดยานะครับ ฉีดยาถ่ายพยาธินะครับ ทั้งกอก ทั้งฉีด และ แล้วก็ฉีดยาเสริมบำรุง ฉีดยา บำรุงให้เขาไปนำ ให้เขากระตุ้นให้เขากินยาหลายขึ้นนะ กินเฟืองหลายขึ้นนะครับ และที่สำคัญที่หัด อยากจะพาพี่น้องเฮ็ดอยู่นี่ก็คือ ฉีดยาถ่ายพยาธิให้มัน กำจัดนะครับ กำจัดให้ครบวงจรนะครับ ก็คือ ฉีดยา พยาธิภายนอกภายในนะครับ ฉีดยาพยาธิเม็ดเลือดนะครับ แล้วก็ยากรอกพยาธิลำไส้นะครับ ให้มันกำจัดให้มันครบชุด กลีน คลีนทางไอ้ระบบของเขาเลยนะครับ ให้มันมา สร้าง ภูมิคุ้มกันของเขาขึ้นมาใหม่อีกนะครับ การฉีดแบบนี้นะครับ ให้ฉีดทุกหกเดือนหรือสี่เดือนนะครับ สี่เดือนนี่จะดีแห้งนะครับ ถ้าหกเดือนนี่ก็ ช่วงระยะสองเดือนนั่นแหละครับ จะได้ มันจะเป็นโรคอยู่นะครับ แต่ก็ป่วยบ่แห้งนะครับ เราก็สามารถดูแลทัน หรือว่าการ เลี้ยงงัวแบบนี้นะครับ เราก็ต้องเอาใจใส่นิดนึงนะครับ เพราะว่าเราการเลี้ยงงัวแม่พันธุ์ ที่หัดเลี้ยงงัวได้บอกไว้อยู่แล้วนะครับ ว่าการเลี้ยงงัวแม่พันธุ์เนี่ย เราต้องฝึกสังเกตนะครับ และ การ แม้แต่เขาซึมๆนิดๆหน่อยๆนะครับเฮาก็ต้องเช็คแล้วนะครับ เช็คว่าเขาเป็นหยังนะครับ พยายามตรวจดูเบิ่ง ว่าเขาเป็นอิหยังนะครับเฮาก็ต้อง ตรวจทุกทางนะครับ การเช็คว่างัวป่วยบ่ป่วยนะครับ ที่ดีที่สุดก็คือปรอทวัดไข้ ให้พี่น้องเสียบเขาทางตูดเขาเลยครับ เสียบเขาทางตูดหนึ่งนาที ให้พี่น้องมาเบิ่งครับว่าไข้สูงบ่ไข้สูงบ่ก็คือ อุณหภูมิของคนล่ะครับ อุณหภูมิสามสิบแปด สามสิบเก้าขึ้นไปก็ไข้แล้วนะครับ ให้พี่น้อง หายามาฉีดนะครับ การพัฒนาเจ้าของอีกอย่างหนึ่งนะครับ พี่น้องครับ หัดเลี้ยงงัวก็บอกอยู่สม่ำเสมอนะครับ ให้พี่น้องฝึกการฉีดยา ถ้าพี่น้องฝึกฉีดยาเองนะครับ ปัญหาเรื่องการงัวป่วยงัวเจ็บป่วย พี่น้องจะไปเอิ้นมุกเอิ้นหมอนะครับ ให้เพิ่นมาฉีดยาให้ บางเที่ยหมอเพิ่นก็อยู่ไกล นะครับ พี่น้องครับเฮาก็ฉีดเองได้นะครับฉีดเองเสียบเอง ฝึกฉีดนะครับ ใจกล้าๆแน่นะครับ เพราะว่าบางเที่ยเฮา บ่เคยฉีดนะครับงัวดิ้นเฮาก็ตกใจ ครับนี่แหละการฝึกเริ่มแรกนะครับหัดเลี้ยงงัวก็ตกใจคือกันนะครับ บางตัวกระโดดตีลังกา ปีนรอบก็มีนะครับ พี่น้องครับ เพราะว่า มือใหม่นะครับ เฮาเริ่มฝึกฉีดยาแทงเข็มบ่เป็นนะครับ แทงเข็ม ร้อนแทงเขาเขาก็ตื่นนะครับ การกระตุ้นเหมือนกับเข็มไปจิ้มหนังเฮาแล้วตื่นนะครับ งัวก็ตื่นคือกันตีลังกาเลยครับเขตนั้นนะครับ กะบ่มีหยังครับเฮาก็จับเอาเขาขึ้นมา จับมัดดีกว่าเก่าฉีดยานะครับฉีดอีกคือเก่านะครับ บ่ยอมแพ้ครับ เอาจนฉีดให้ได้นะครับ นั่นแหละครับพี่น้องครับเฮาก็ฝึกก็มีประสบการณ์เบิ่งคลิปแหน่เบิ่งคลิป เพิ่นฉีดยาแหน่อิหยังแหน่นะครับ เฮาก็เรียนรู้เข้าไปนะครับ การพัฒนาที่ดีที่สุดในคอกงัวที่พี่น้องจะเลี้ยงงัวได้ความสำเร็จนะครับ คือการพัฒนาเจ้าของ ถ้าพี่น้องพัฒนาเจ้าของได้ดีแล้ว อิหยังอิหยังก็สามารถผ่านลุล่วงไปได้ดี สำหรับมื้อนี้หัดเลี้ยงงัวได้มาบอกพี่น้องแล้ว กราบขอสวัสดีลาพี่น้องไปก่อนครับ สวัสดีครับ